หนองโนสิได้ขอหัวหน้าเพิ่นแม่นบ่คะ
เป็นเทคนิคเทคนิคเล็กๆน้อยๆ
น้อง <laughs> น้องโน่เฮาเนาะค่ะใครสนใจเนาะค่ะท่านบอนีหลายก็คือเขียนใบสมัครแต่สิแยกออกเนาะค่ะขอใบสมัครเนาะค่ะแล้วก็ พิกัดแปลง เนาะค่ะมีความเป็นไปได้สูงว่าหัวหน้าสิเฮ็ดเป็นสองก้อนเนาะค่ะอาจจะเป็นก้อนนี้กับก้อนหนองโน่ เนาะค่ะสำหรับหนองโน่เนาะค่ะเดี๋ยวหนองโน่ว่าไม่เฮ็ดจุนมาคุยกันอยู่หนองโน่ คนหนองโน่คือว่าได้เนาะค่ะ
แต่เลี้ยงปลาสองไรนี่สงสัยอยู่อ่ะ
เออป้าสองไรไปขายต้นไม้เอาเองสะก่อนเด้อ
อ่าของผมคือ ทำทำเองไปแล้วบางส่วนนะครับ แต่ว่ามันปีที่แล้วฝนเยอะ น้ำมันท่วมอย่างนี้ จะ พอช่วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
อันนี้จิ๊บจิ๊บอีกแล้วครับปัญหานี้ไม่ต้องตกใจนะ
ที่นี่ก็เลยอยากขอแก้ขออนุญาตหัวหน้าว่า คือมือเนี่ยหลังจากมือนี้แล้วก็คงจะไว้เกินมืออื่นให้พี่น้องเตรียมเอกสารหนังสือโฉนดและสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชนขอแจ้งพี่น้องเฮา สมมติว่าโฉนดมันจะมีอยู่โฉนดถ้าธนาโฉนดเนี่ยเพราะเป็นของเจ้าของเป็นของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า นะครับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าให้เขาทำกินโดยแบบถาวรคือว่าเป็นของมึงนั่นแหละ ก็ถือว่าเขาเห็นได้แต่ว่าถ้าหลังโฉนดเนี่ย เป็นขนาดเป็นซื้อพ่อเฒ่าหลังโฉนดผู้รับสัญญา ว่าเป็นพ่อเฒ่าผู้รับสัญญาเป็นผู้ทำกินหรือเป็นเป็นเจ้าของสิทธิ์ในโฉนดตรงนี้ แล้วก็คุยกับเมีย หรือเป็นสัญญา คำว่าผู้รับสัญญาสองคนเป็นแม่ป้าพ่อลุงก็เอาสองคนนั่นล่ะตกลงกันว่าหน้าตรงเนี่ยทิปไรเนี่ยเขาเห็นเปิดเลยเรียงกันเรียงแยกแยกเลย ทำสองสัญญาเนี่ยคือสองคนเนี่ยต้องมาทำสัญญา สะกอนก็คุยกันเรียบร้อยมอบหมายผู้ใดคนหนึ่งผู้รับสัญญาให้ผู้นั้นเป็นผู้เห็นเนาะเข้าใจเมื่อนี้ พี่น้องเตรียมเอกสารมาประครบแต่ว่ามืออื่นขอให้ครบเอาน้องกระแบก็ไปส่งกันสงวนพระโลกก็มาส่งผมและเตรียมเอกสารตามใจผมเนาะหัวหน้าเนาะ ทั้งนั้นทั้งนี้ เจ้าหน้าที่จะไปดูเองว่าก็ต้องว่ายุ่นนอกในแผนที่หรือในแผนที่ เอาได้ใบนี้มาหัวหน้าร่างวัดหัวหน้า ผู้ตั้งงบประมาณเพิ่นจะไปรู้พ่อตรงนี้ทำไม่ได้ตรงนี้เห็นได้หรือไปถึงแนวเขตพ่อของเขาไปเพราะผมฟังจากใจรักบอกว่า ต้องทำคือทำแล้วดูให้หน่อยเขาคงเข้าใจว่าเขาต้องได้เห็นอยู่แล้วล่ะเลี้ยงจิบจิบเข้าหัวหน้าเนาะจิบจิบเพราะว่าเพิ่นอยากได้งบประมาณในการทำการเกษตรให้เขาอยู่แล้วหมอดินหมอดินรักพัฒนาที่ดินเพิ่นเขามาพัฒนาให้เขาแล้วโอกาสหน่อยเด้ของหมู่บ้านเขาได้รับหนึ่งจังหวัดอยู่เด้เพราะเป็นได้ทุกอำเภอเด้เนี่ยได้ถือว่า อยู่นี่เห็นเบิดทุกคนกับผมอ่านแล้วเห็นเบิดแต่ว่าสงสัยว่าแผนที่เนี่ยกับของบ่เข้าใจผมก็บ่เข้าใจคือกันไอ้หัวหน้าถือเองมาเบิ้งไงว่าถือเองตัวสามตัวถ้าเป็นตัวหน้าหน้าเลยแล้วก็มีเลขที่หน้าขอหน้าเมียขอ
เป็นปีแรกเนาะที่ได้ใช่ไหมคะ ที่ได้โครงการลง นี่เนี่ยปีแรกเลยนะ หัวหน้าหัวหน้าได้หัวหน้าดีนะ
เอาตรงนี้แหละเพราะว่าคุยพี่น้อยเข้าใจในพื้นที่เนาะเราเรียกว่าให้ไปเบิ่งผมก็เงินเรื่องกันเนาะ
หัวหน้าทำงานดี
แต่บ่รู้ว่ามีอยู่ในแผนของหัวหน้าบ่ ผมอยากปรับ
บ้านอยู่ทางไหนนี่
ผมหนองสะแบงครับผม
อยู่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 ได้อันแผนที่บ่ อ๋อทางทางนอกบ่ไกล น่าน่าน่าจะได้อยู่เออเพราะว่าอยู่นอกหลายอยู่
ปรับพื้นที่
ได้
น้ำบ่มันบ่สม่ำเสมอ
ปรับพื้นที่นี่จิ๊บจิ๊บได้ได้ครับได้
เป็นที่พื้นที่สปกครับ
นั่นแหละเออ เลยนะครับจิ๊บจิ๊บเลย ยิ้มไปเลยยิ้มไปเลยนะครับยิ้มไปเลยเอออันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับอ่ะ ต่อเลยครับ
นะคะของพ่อบอกว่าพ่ออยากถมสาครึ่งนึง อ๋อได้ค่ะ
ใจดีให้ มานี่
ได้ได้ อ่าได้ได้ได้ ได้ค่ะอ่าพ่ออยากเหลือสาครึ่งนึงหรือคุณลองเพิ่มต่อจากสาหน่วยเดิมก็ได้นะคะเพื่อเก็บน้ำมันจะได้เสียทีหน่อยลงเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดก็อยากคุยแล้วต้องคุยกับวิศวกรกับนายสร้างเนาะเหมียวเป็นนักวิชาการเกษตรเหมียวคุยบ่เป็น
อ่า อ่า
นะคะ
ปรบมือให้นายช่างก่อนนายนายช่างชักชายครับ
โอ้โอเค
อ่ะ เสร็จแล้ว
อันนี้คือคือกิจกรรมแรกวันนี้กิจกรรมที่สองก็จะเป็นการ เอามาลองดูครับ ปรับระดับพื้นที่นาแบบมีคูน้ำครับตัวง่าย อ่า บ้านเฮาบ่แน่ใจว่าเอิ้นหยังเป็นคือจั่งคลองไส้ไก่นี่นะครับเป็นคลอง แม่นแม่นครับ ครับ ที่เป็นเป็นตัวง่ายที่จะร่องน้ำจะขุดแบบร่องร่องที่หน้าเจ้าของ เป็นร่องเป็นร่องเป็นร่อง ซึ่งความกว้างความกว้างของของร่องก็จะมีตั้งแต่ สองเมตรห้าสิบ แม่นครับเดี๋ยวฟังผมก่อนครับฟังก่อน นี่สองเมตรห้าสิบสามเมตรสี่เมตร ห้าเมตร หกเมตรครับ ความลึกอยู่ที่สองเมตร ครับสองเมตรลึกสุดๆนี่อยู่ได้อยู่สองเมตรห้าสิบครับ สาเหตุสาเหตุที่เพิ่น ลึกได้ส่ำนั้นเพราะว่ามันมันมันจำเป็นต้องมี slope เพิ่นให้ slope อ่าหนึ่งต่อหนึ่งครับหนึ่งต่อหนึ่งก็คือถ้าถ้าลึกสองเมตร ไอ้ไอ้ตรงตรง slope ก็ต้องสองเมตรนำคือกัน บัดที่นี้พอเราขุดลงไปแล้วไอ้มันตรงถ้าขุดลึกหลายก้นมันก็มีก้นมันจะเป แบบแบบไปเลยนะ มันมันเป็นไปได้ในความเป็นจริง พอมือรถแมคโครมันก็ได้เมตรเดียวนะครับ อันนี้คือคือคือลักษณะของการขุดคลองน้ำเขาจะเอาดินขึ้นข้างหนึ่งข้างหนึ่งเป็นคูใหญ่อีกข้างหนึ่งก็เป็นคูน้อยเพื่อกันน้ำกันน้ำบ่ให้น้ำไหลจากไหหน้าลงมาเป็นองค์รอบอยู่ทั้งบนนะ อันนี้อันนี้คือกิจกรรมที่สองนะครับ
ได้ครับได้
ต้นไม้ขอเป็นต้นยางนา
คือสนองความต้องการทุกอย่างอยากได้ยางนาเกรดไหนเกรด A B C D จัดมาเลยนะครับได้อยู่แล้ว
ขอแค่ดูแลให้หนูเด้
เออ
เขามีสัญญาใจต่อกันนะพ่อ
เอา
ดูแลให้หนูนะต้นไม้นะอ่า
เอายางนาที่เขา เอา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 ไส้เชื่อที่เราโบกลงไปน้ำมาให้เลยเฮ้ ให้เก็บเห็ดกินอยู่หน้าเลยนะครับอ่ะ
สำหรับพื้นที่ผู้ใด มันอยู่นอกเขต
ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อย่างจังซี่นะครับไอ้ตรงนี้คือเห็นเป็นผมเป็นลานกว้างเลย
ก็เป็นสาแล้วนะครับ จะเขาไม่ยอมดินขึ้นฟังเดียวเนาะ เอาฟังนี่เนี่ยมันจะเขาจะเฮ็ดแข่งนาเฮ็ดข้อตามว่าปลูกไม้ปลูกอย่างได้นะครับ ไอ้ฟังที่เขาเอาขึ้นมานะครับ ตัวในรอบเนี่ย เขาจะเฮ็ดเป็นคณะน้อยนะครับกั้นน้ำไว้ให้ ถ้าเขาอยากเอาน้ำเข้าน้ำออกเขาก็ใช้ท่อ เนาะ ตัวนี้ก็เป็นรูปแบบสระละนะครับ
อันนี้อันนี้ได้ลึกนะครับอันนี้ลึกลึกลึกสามเมตรตัวนี้ ครับไอไอ ความกว้างบ่เกียงครับ ความกว้างบ่เกียง แม่นครับ
ขึ้นขึ้นโยกกับไป จำนวนคิวดินนะครับเขาต้องการใน
อันนี้สามเมตรครับมันมันจะมี มันจะมีความจุอันนี้เขาจะวัดเป็นความจุปริมาณความจุนะครับมีตั้งแต่หกร้อยคิวแปดร้อยคิวพันคิวกับ หนึ่งพันห้าร้อยคิวครับ แมนแมนครับอันนี้คือเป็นตัวกำหนด ความกว้างก็จะมีตั้งแต่เจ็ดเมตรไปจนฮอดสิบหกเมตรครับ ความยาวก็มีตั้งแต่หกสิบสามเมตรเออความยาวก็มีตั้งแต่ยี่สิบสามเมตรจนไปฮอด
ก็
หกสิบสามเมตรครับ
ก็คือขึ้นอยู่กับพื้นที่เขาอะนะครับ ว่าเขา
ให้เราเลือกเอานะครับ
จะจัดสรรลงไปยังไงเนาะ
อืม
อ๋อค่ะ ของอีฉันทำการเกษตร ส่วนผสมค่ะสารผสมค่ะ แล้ว ตำบลห้วยแกนี่แหละค่ะ ค่ะ อยู่บ้านอยู่บ้านห้วยแก ค่ะ นะ แม่ออกไป
อ๋อ ดีใจด้วยครับที่มาด้วยวันนี้ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะครับอันนี้รับใบพิจารณาเขียนไปแล้วเรียบร้อยอ่ะมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ออกแบบกันไปกันมานะครับ ก็คือฝ่ายกั้นห้วยเขา ห้วยนี่ชื่อห้วยอย่างครับห้วย อ่าลำห้วยยางเนาะครับเพื่อ อยากมีจุดตรงไหนที่ เขาอยากจะสายเนาะก็ผมมีไปสำรวจเรื่องมา มันจะได้ว่าเนาะ พอได้กั้นน้ำเก็บน้ำไว้ น้ำนาแรกเนาะ
ครับไอ้ไอ้ตรงฝายตรงนี้ พ่นยางขามเลยซื่อๆเด้อครับ รถรถขับก็ได้มันเพราะว่าข้างบนมันแค่เม็ดเดียวเป็นเป็นยางยางขาม งัวช่วยยางขามไปได้ครับ ถ้าเป็นสีเป็นฝายไงสะพานในรถไงไปได้ สีใส่งบหลาย
ว่าปลาดีๆแม่ปลาดีๆจับปลาอยู่
ประมาณนั้น เป็นพ่อกระเทือนนี่แหละครับ โอเคครับ
เอาได้นี่อ่าคันนี้นี่ ได้ ค่ะ อ่า นะคะ
มีคำถามว่าอยู่ในที่ข้อไว้น่ะสมมติว่ามีคนเดียวมีนาอยู่สามแปลงไปซื้อของพญายหากับพญายสาไว้ แต่ว่าอยู่ในขอบเขตพอดีเพชรได้เพิ่มสามแปลงเลยเดียวมีสามแปลง
ค่ะ
ลงมาเลย เอาแต่ว่าสมมติผู้ละใบผู้ละใบก็แปลงละใบละ
ครับโครงการเดียวกันต้องเออเลือกเอา ครับ
ครับเขามีรูปแบบเขามีรูปแบบมาให้เลือกครับ ให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ นาเขาเนาะ อ่าว่าเขาที่ออกแบบ ในจินตนาการครับอ่าเอามาใช้ในพื้นที่นาเขา หรือครับบางที่น่ะเขาต้องการขุดร่องเขาก็ขุด มันจะกลายเป็นรูปแบบเกษตรผสมผสานนั้นได้นะครับเขามีสายอยู่แล้วเขาขุดร่องอ้อมนาได้เขาปรับนา เขาปรับเกียร์นาปั้นนา รูปแบบก็จะประมาณนั้นนะครับคือ พื้นที่เขาเนี่ย เขาคิดเขาออกแบบ มาให้ทางทาง นะครับ ว่าเขาอยากได้สาไว้ตรงนี้ เขาขุดร่องรอบนา หรือว่าไอ้ร่องน้ำเนี่ยเขากั้นเป็นช่วงเป็นช่วงก็ได้นะครับ ผมเป็นว่ายาวไปตลอด เขาจะเฮ็ดยาวไปตลอดเลยก็ได้ หรือว่าเขาจะแบ่งเป็น ขุดไปช่วงนึงแล้วครับแบ่งไอ้ ขุดอีกเป็นช่วงไปนะครับ เรียน ครับ
นี่ความสูงของทางตรงนี้ อันนี้จะเป็นแค่เป็นขึ้นมาเป็นรูปทางซื่อๆนะครับ ก็ได้ไปเอาดินมาจากหมองอื่นก็คือจะไถดินหรือว่าขุดเอาดิน
ถนนไว้ให้
แมนขึ้นมาเรามาเป็นร่องครับ
มาติดกันแยกกันต้องไป
แมนครับยามเที่ยวกับเที่ยวน้ำกัน อันนี้อันนี้ต้องต้องอันนี้ต้องตกลงกันดีๆก่อนด้วยครับ เออ แมนครับ มาที่นี่มาที่นี่เพิ่นก็จะมีเอ่อมีทอมีทอหลอดให้น้ำ ในกรณีที่มันต่างระดับกันหลายหรือว่าอยากระบายน้ำอย่างที่นะครับมีทอ อ่าอยู่ประมาณจากจุดสองจุดสามจุดสี่ก็ว่าไปแล้วแต่ความเหมาะสมเนาะครับเนาะ เพิ่นจะมีทออยู่หกท่อนครับหกทอหกท่อน ทอขนาดสี่สิบคูณเมตรหกท่อนประมาณนั้นครับ
อ๋อกับไฮซี่ดิครับว่าไปซื้อเองนะ โดย ดีบ่ มันจะก่อนร่วมโครงการให้นะ เอาจังไหนอีก เนาะยังเป็นบ่าวสักหน่อยอยู่
ก่อนที่จะอันนี้นอกจากอันดับแรก เหลือบตามาทางซ้าย หันมาทางซ้ายหันมาทางซ้ายก่อน อ่า หันมาทางซ้ายก่อนเนาะค่ะ ขอบเขตการทำงานเนาะค่ะเบื้องต้น ของหัวหน้าเพิ่นว่าอันดับแรกเนาะค่ะที่ว่าใส่แผนที่ใส่ข้อมูลทางด้านดินด้านปริมาณน้ำฝนเนาะค่ะเพิ่นกำหนดพื้นที่เบื้องต้นเนาะค่ะเป็นขอบเขตอยู่ที่เป็นแปลงซอยย่อยๆลายๆตานี่เนาะ นี่คือ ขอบเขตการเทศงานที่ได้นำมาเมื่อนี้ ไผมาเมื่อนี้จากหนองสะแบงหรือหนองโน่นเนาะค่ะไผมีทีอยู่ตามตัวเลขนี้เนาะค่ะ ไผยังบ่แน่ใจเอาใบสมัครนี่ไปเขียนอยู่บ้านแล้วไปคุยกันเนาะค่ะ และมือ อ่า สำหรับคนที่อยากถือกลับเนาะค่ะเอาใบสมัครไปกรอกกันอยู่บ้านแล้วก็แนบเอกสารเอามาส่งกับ ทีมผู้ใหญ่บ้านทีมหมอดินเนาะค่ะของน้องโน่กับน้องแสดงน้องสะแบง อ่าเอาไว้กับหมอดินเนาะค่ะวันพฤหัส หนูจะมาเก็บเอกสาร วันพฤหัสหนูจะมาเก็บเอกสาร